สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกนะครับเป็นการนำเสนอเลขดับ สี่สิบ ชุดนะครับ ดับได้ทั้งหกประตูเลยนะครับ ระหว่างอาจารย์ศศิมาและอาจารย์พิมพ์ใจนะครับ ก็แคปหน้าจอรับไปรับไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็นำเลขดับมาตัดจากผังหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับไม่รวมเบิ้ลหามนะครับ ขีดเดียวดับได้ท่านเดียวสองขีดดับได้สองท่านนะครับส่วนระบายสีไว้นั้นเป็นชุดเด่นนะครับ ที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ต่อไปก็นำเลขดับ ตัดออกไปคัดเลขเด่นออกมาได้ตามภาพนะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์พิมพ์ใจท่านบอกว่าหก เจ็ด แปดมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยวงไว้ที่มีหกมีเจ็ดและมีแปดเอาไว้เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามนะและช่วยกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้า นะครับเพื่อให้ท่านต้องรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลา ในวาระโอกาสใหม่นี้ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ ปีนี้ด้วยนะครับสิ่งที่เลวร้ายก็หายผ่านพ้นไปนะครับโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายเป็นปกตินะครับ ช่วยกันอุดหนุนติดตามนิตยสาร พิมพ์ใจและนิตยสารศศิมาด้วยนะครับซึ่งมีวางแผงตามแผงทั่วประเทศนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ เพราะบางงวดมาล่าช้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม